ว้าแย่จังฮะทุกคนซุยริวนี่คือมันลง support คือสุ่มไม่ได้ด้วย จะได้เล่นซุยริวไหมเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ได้เล่นซุยริวเลยนะเนี่ยตั้งแต่เปิดซื้อมาไม่ได้เล่นเลยฮะ ไม่เคยจับเลยนะของเซิร์ฟไทยฮะแต่ว่าจับของเซิร์ฟจีนมาแล้วเนาะ อยากเล่นจังเลยอ่ะมันจะมีแบบว่าได้เลยไหมอ่ะจู่ๆแบบว่าไปที่ค่ายฝึกพิเศษแล้วก็ได้เล่นเลยอ่ะมีไหม มีสิมีสิเฮ้ยเขาบอกว่ามีฮะทุกคนไม่มีจริงเหรอ ใช่แล้วล่ะนายก็คือไปที่ฝึกฝนค่ายพิเศษนี่ก็เจอแล้วล่ะ โอเคได้เลยขอบคุณมากนะไหนลองไปดูซิตามที่เขาบอกนะฮะไป ไงโอ้โหจริงด้วยฮะทุกคนโอ้โห คนที่บอกผมเมื่อกี้อยู่ข้างๆกันเลยนะเนี่ยเอาสีดาวม่วงเลยเหรอ นี่ฮะทุกคนซุยริวนี่นะฮะนี่โอ้โหไหนดูซิ speed เท่าไหร่ อ้าวไม่ได้อยู่ในทีมหลักด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะทุกคนไว้เขาอยู่ทีมหลักผมจะมาดู speed ทีเนาะ โอเคฮะทุกคนซึ่งวันนี้คือเราจะมาเล่นซุยริวกรอบแดงนะฮะ อาจจะพูดติดๆขัดหน่อยนะฮะก็ขออภัยนะคนพอดีว่าเหนื่อยเมื่อ <laughs> ไปทำอะไรมานั้นก็ บางงั้นเราก็ทำการเริ่มเลยนะฮะทอมาเตอร์นี่คือมันตาของเก้
Okay.
<laughs> ผมเล่นแล้วนะฮะรอบหนึ่งเนาะแต่ว่าเล่นอีกฮะทุกคนไป HP ของแทงทอมาเตอร์ยิ่งสูง damage ยิ่งสูงขึ้นโอ้โหแบบนี้ไม่ได้เลยงั้นเราต้องทำการลด HP ในลงละโอเคปะ นี่ฮะชื่อว่าร่างสลัวบินเตะฮะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ใช้เนาะ ไม่ใช้เลยดีไหมอัพขามังกรต้องอัพแบบว่าอัพไปทีละขั้นฮะทุกคนเนาะ
Okay.
ยังไงทฤษฎีผมถูกต้องปะ อัพขามังกรนี่ไงล่ะตี2ทีฮะงัดหน้า1ทีนะโอเคปะงัดหน้า character เลยจู่ๆพี่ตาฮะ สวิงตูมโอ้โห3 ล้านแรงอยู่ใช้ได้โอเคฮะถ้ายิงมาไล่ตีเนาะ อ้าวซุยเร็วไล่ตีเฉยเลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะทุกคน บีบ1ที5 3 แสนเนาะแล้วก็ไล่เฉาะ1 หลายหมื่น โอเคเตรียมนะไป200,000ฮะทุกคนถือว่าแรงเนาะแล้วก็ขายคืนมาฮะได้เขาออกแล้วเนาะ โอ้5 ล้านจะ6 ล้านโอ้ไม่ดับเลยเนี่ย จะโลไปแล้วโอเคมา ล่าสลัวบินเตะอันติสุดยอด โอ้โหแรงเลย ไม่ใช่ค่าสุดยอดนะฮะทุกคนเมื่อกี้พูดผิดนะโอเคปะจุดเจอพริบตาฮะ เอาเลยนะถ้าเป็นซุยริวค่าสุดยอดเนี่ยคือแบบว่าเตะโคตรแรงแน่นอนฮะทุกคนเพราะว่าซุยริวมันต้องค่าสุดยอดนะจะแรงนะเพราะว่าผมเคยเล่นของเซิร์ฟจีนอยู่นะฮะ นี่ไงล่ะแล้วก็โจมตีไปฮะนี่ไงช็อปไป60,000โอ้แรงมากเลยนี่เรียบร้อยฮะทุกคนตาหนึ่งทีฮะ โอเคฮะทุกคนมันเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากเลยเนี่ยได้เล่นซุยริวเนี่ยแถมเกาะแดงซะด้วย4คนนี้ฮะโอ้อาชีพไม่เป็น <laughs> พันเหรอพันลุพันลุ ใช่ไหมฮะทุกคนผมไม่เก่งอังกฤษนะขออภัยนะฮะทุกคนผมอ่านชื่อเขาไม่เป็นหรอก โอเคทุกคนงั้นวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะผมพามาดูซุยริวนะฮะว่าเขาเตะแรงแค่ไหนนะ ผมจะรอคอยดูนะฮะว่าคนนี้จะเอามาไว้ทีมหลักตอนไหนนะฮะแล้วก็ มีหวังนะจะได้เล่นซุยริวเอา3 ดาวนะฮะทุกคนมีหวังนะ ผมคาดหวังกับคนนี้มากเลยฮะไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ